คือเฮ็ดง่ายแท้ เฮ็ดข้าวปาด ใส่หยังแหน่นี่แม่
หัวกะทิกับน้ำตาลนิดหน่อย
มูนข้าวใส่กะทิกับน้ำตาลนิดหน่อย
แต่บ่มีงา ขาว
ต่อมาเฮ็ดจั่งใดบัด ไว้จักคราว พักไว้จักคราวให้มันเซ็ตโตมันก่อน บาดนี้ก็สิกลิ้ง อุปกรณ์การกลิ้งกะบ่มีหยังเลย บ่มีอุปกรณ์หยังเลย เอาสากมากลิ้งดีกว่า สากกลิ้ง หาถุงมาห่อสากก่อน ก่อนหยังเลยพี่น้อง มีอุปกรณ์อิหยังเลย เฮ็ดแบบง่ายๆ ที่บ้านอีหลี
มีรสชาติ รสชาติดีเลยค่ะ
เรียบแล้ว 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 ตาเขาให้มันเซ็ตโตก่อน ให้มันติดๆ กันก่อน อ่ะ เออ
มันบ่เซ็ตโต
มันยังบ่เซ็ตโต ยาก่อนติล่ะ สิลองชิมรสชาติเบิ่ง ติล่ะพี่น้อง กะทิมื้อวานที่คือปุยหิมะเนี่ย เอามาคั้น คั้น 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 ใส่มูนใส่ข้าว มันบ่มีงา กินเท่านี้ก็แซ่บแล้วนี่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตามรับชม แล้ว เตรียม เตรียม เตรียมสักสองหน่วย
ไข่ไก่เลี้ยงเองเด้นี่
มาเป็นเฮ็ดข้าวจี่ต่อเลย
ไข่ไก่เลี้ยงเองนะครับเด้อ
ไก่กับไก่เลี้ยงเอง ไข่ไก่ ไข่ไก่แดงๆ ไฟแดงๆ เตรียมตัว เตรียมตัว ที่ข้าวจี่ ข้าวปาด แต่ข้าวปาดมาเป็นข้าวจี่แล้วบัด ตีไข่แล้วเด้อพี่น้อง มันตีไข่แล้ว ไข่ไป
พอแล้ว
สองสามเม็ดพอ อันน่ะ พริกไทยดำ หยอดซีอิ๊วขาวสักหน่อย ซอสสักหน่อยจ้ะ นั่นแล้ว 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 ที่บ้านนี้ดีนะ เอาปลานี่มาใส่เลย นี่ ปั้นข้าวจี่ นั่นแล้ว นั่น โอ้ย ทรงงามขนาดเลย พี่น้อง โอ้ย ธรรมดาเด้ พุ้นนะ กลมบล็อกเลย กลมขนาดเลย ถืกฝานี่เข้าไป ที่สอง เสียวแน่นปานใด นั่น อาหารด้วยไหม นั่นแหละ กดลงไปเลย กดลงไปเลย นั่นแล้ว หันให้เบิ่งแน่ กลมๆ มันกลม เนอะ โอ้ย งามๆ พี่น้อง จากข้าวปาด ข้าวปาดว่าหันนี่มาเป็นข้าวจี่ มันก็เฮ็ดอันเดียวกันนี่ล่ะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนำตลาดอะ มูนข้าวใส่กะทิ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ปั้นมาได้ทั้งหมดห้าปั้นพี่น้อง ห้าปั้น หกปั้น หกปั้น หกปั้นเลย มูนข้าวได้ นี่ก็เอ้ยไหม
ย่านมันโยด
ย่านมันโยด มันบ่โยดดอก อ่ะ เอียวพริก
มันกำลังติดอยู่
จุ่มแล้ว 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 โอ้ จุ่ม จุ่ม จุ่มไข่จ้า
จักพริกไทยดำจักหยังอะ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำหรือฮ้อยไหม
ไข่กับใส่ มันไฟมันบ่พอ เฮาก็ต้องเอาลงข้างล่างละพี่น้องมื้อนี้ บ่หันเอาข้างสูง เอาข้างต่ำแล้ว อุ้ย เหลืองขนาดเลย กินเองพี่น้อง ไข่เน้นๆ ไข่ต้องเหลืองๆ ไข่ต้องเหลืองๆ เลย เฮ็ดกินเอง สุดยอดเลย น้ำเหลือง บ่อยากจะพากเลยพี่น้อง โอ้ งามงามงาม โอ้ กินได้แล้วไปนี่ตัวนี้
ได้แล้ว
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หักให้แน่ หักให้แน่ เบิ่งดู เหลืองปานใด ว้าว พุ้นนะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมค่ะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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  กินคาไฟเลย อู้ แซ่บดังคักเลย